มันเป็นไฟเลี้ยวของเอแทรกเตอร์ดอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตัวนี้
สิวเสียแห้งอันนี้
อ๋อ
แม่นครับแต่ว่ามันใส่
โอ้ย
มันใส่สวิงตัวนี้ได้
จนจนว่าบ่วิดพุ่นแหล้ว
เกียร์สิมีอยู่สามเกียร์
คูโบต้า
แห้งอีหลี
เกียร์ซ่าเกียร์เกียร์ว่าง
จนจนผิดวิดเนี่ยมันก็คือบ่วิด
คือ
เออนี่
รถเฮาสิเดินหน้าถอยหลังได้คือตัวนี้เด้อ
ดีซีเก้าสามจีครับ
แต่ข่อยว่าวิด
อยู่ไปหน้าเดินหน้า
แห้งขนาด
รถมานี่คือถอย
ว่าเขามีคนออกแต่ว่า
ยกรถออกอยู่นี่
แต่ว่าเอามาข่อยก็ว่าวิด
อ่า
เออ เพราะว่าเนี่ยเบิ่งก็หลาย
ตัวนี้คันเร่งคันเร่ง
คันเร่ง แม่นครับ
อ๋อ
ตัวนั้นตัวนวดสีดำนั่น
นี่เนาะ
แม่นครับตัวนี้คือหัวเกียว
อืม
อ่าตัวนั้นคือตัวสุดกูรีเทิร์นเวลาเขาแค่ในในข้อในหยังให้เขาดึง
นี่บ่ตัวนี้บ่
อันนี้เหยียบได้บ่ครับนี่
ดึงซับไปเรื่อยๆได้ครับระวังมือทนละ
ตัวนี้บ่
เออเมิน
<laughs> มือน้ำเด้
เมินแต่
เออ
หลายๆเติบนะ
นี่นี่บ่ตัวตัวนี้บ่
หมื่นก็ได้
แม่นครับตัวค่ายเขาแล้วนะ
อ๋อ อ๋อตัว
ได้เลี้ยงเขาพอดีละหมื่น
ตัวนี้คือตัวปล่อยเขาบานถ้าเขาเตรียมถัง ครับให้กดมาทางนี้
ตัวนั่งนี่
อ่ากดปล่อยเขาเรียบร้อยดึงกลับขึ้นคือเขากระสันเขาสิออกหุ่นเด้
ใช้ตัวหมุนหมุนอีหยังอีหยังมันน่ะ
นี่ครับตัวนี้แม่นครับตัวนี้คือสวิงซ้ายขวา
ไปปรับรถ
แต่ว่าเวลาจะปล่อยเขาให้มาทางนี้อย่างเดียว
ว่าจะของอยู่นี่นะ
สวิงซ้ายขวา
ห้ามไปทางหุ่นเด้ ห้ามไปฝั่งซ้ายให้จำไว้ไว้ดีๆแม่นครับเวียนมาทางขวาอย่างเดียว
อ๋อคือคือเปลี่ยนมาตั้งหัวเจ้าของก่อน อ๋อ
ขึ้นลงคือตัวนี้ขึ้นลงของทอตัวนั้น
อืม
นะครับ ตัวนี้ถ้าจอดในที่โล่งผมก็จะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าถ้ายกให้ยกสุดอย่างเดียวนี่ยกตัวนี้
อืม
เวลาจะค่ายเขาเพราะว่าถ้าเขายกบ่สุดทอตัวนั้นมันจะไปหักกับเหล็ก
อ๋อตัวนี้บ่ตัวอ๋อ
อยู่ถ่ายแม่นครับแม่นครับแม่นครับต้องยกให้สุดเออเขาจะสวิงมาเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนค่ายเขานี่คือ
แม่นครับต้องดันมาทางนี้
อันนั่งที่
แม่นครับ
มันก็จะทำงานเองมันเลย
แม่นครับมัน
ยานมันติด
อ๋อ
มันพับลงไหนเลย ราคามันพับลงมาอีกไหม
ยกบ่ได้ดอก
อ๋อ
บ่เอาเอาลงไหม
ได้
กันยานมันติด
เอาเอาหมายถึงว่าขึ้นก็เอาขึ้นได้อีกแม่นบ่ครับ
เอา เอาลงอีกหน่อยหนึ่งบ่
บ่ว่าพับเอียง
โอ้
พี่พี่พี่ตัวภาพมัน
โอ้โอ้ต้องพาตัวที
แม่นครับนี่นี่ดึงสปริงตัวนี้ครับนี่นี่สปริง
อืม
โอ้ตัวนี้บ่
แม่นครับ
แข็งแน่เด้อครับสปริง
ดึงมาแล้วเขาจะกดขึ้นกดลงได้สามารถ
อืม
แต่ว่าส่วนมากลูกค้าเขาจะบ่ใส่ดอกเขาถอดเลยครับ
มันกี่ก็ใหม่
พร้อมหน้าพร้อมตา
อ๋อ
มันบ่
ขอนะครับ
มันบ่ค่อยเห็นแนมกูใหม่มันติ ถอดออก มันก็เพิ่มก็ใหม่ทีนี้
ตัวนี้อิหยังมันนี่
อ๋อมันบ่ทน
นะ กรองอากาศที่นี่
อ๋ออากาศบ่
แม่น
อ๋อเวลาเขาเป่าเขาเขาต้อง
เป่าแม่นครับ
กรองอากาศ
เอาตัวนี้
เขาถอดตัวพี่
อ๋อ
ครับ ตอนออกเสียออกงานยามเช้าให้เป่าลวดถ้าใส่ดีซื้อมาอีกตัวหนึ่ง เช้าหอดเที่ยงเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป รถเฮามันจังสิบ่ฮ้อน ครับยามแรกมาเป่า
เพื่อกรองอากาศ
แม่นยามแรกมาเป่าเทื่อเดียวเลยสองตัว
อ๋อ อ๋อมันได้เป่าซุมื้อ
เขาได้แถมเข้ามาอยู่บ่
บ่ต้อง
เนี่ย
สื่อมา
ซื้อ
บ่
นี่ล่ะข้างบนมีซ้ำนี่บ่มีหยังหลาย
อิหยังมันนี่
โอ้กรองอากาศต้องได้เป่า
กองเครื่องมือครับ
กองเครื่องมือ
ทุกมื้อ
แม่นเปิดเบิ่งที่
นี่
โอ้
ล่ะ
อันกล้องมันเปียกเลยบ่เลยเละ
ค่ายสุด เปิดออก
แม่นอู้ฝนยังก็แห้งหัน
โอ้กรองเครื่องมือบ่ต้องเอาไว้ใต้
นั่นล่ะ
ท้อง
ไว้จะใส่กุญแจ
โอ
อ๋
้
ออุปกรณ์
ครับผม
กองเครื่องมือแต่ว่าแต่ว่าบ่มีเครื่องมือให้
แม่นครับ หางบ่มีเครื่องมือ
อ้าวบ่ได้แถมบ่ครับ
เครื่องมืออยู่ข้างนอกครับ
โอ้
แถมเหล้าแถมเบียร์แถมเหล้า
โอเคโอเค
ครับง่ายครับง่ายกูรถกระบะ นี่จะโยกหนาเดินหน้าถอยหลังแค่นั้นขึ้นลงก็
ต้อง
ตัวตัวนี้เป็นลักบ่ครับ
แม่นครับแม่นครับ
ต้องเวียนเวียนเวียนขวาอย่างเดียว
แม่นครับ
อ๋อคือตัวนี้เนาะ
ครับ
ห้ามไปหุ่นบ่ได้
ไปหุ่นบ่ได้ครับเพราะว่าจังได๋ก็หาเทศล่ะพออยู่ดากมันนั่น
คูโบต้า
กับกับกับสายไฟ
ดีซีเก้าสามครับ
อ๋อ
เมียนตัวอย่างเดียว
แม่นแม่นครับถ้าปล่อยเขาจังได๋ก็ต้องมาผีอย่างเดียว
อืม
เราก็สิ่ง
เวลาขึ้นเทรลเลอร์
ตัวก็แอบครับเลยเนี่ย
แต่ว่ารอบที่เขาสิเกี่ยวเขา
ป้ายแดงครับป้ายแดง
แห้งก็อะไรก็ได้ มันจะได้ลากกันถึง
พี่น้อง
ของ
เพราะว่าถ้าเขาเกี่ยวบ่ได้รอบ
หัวหน้าจรัญครับ
ขึ้นเทเลอร์
เขาจะได้ก็บ่สะอาด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
การเป่าของมันน่ะ
เวลาจะขึ้นเทเลอร์
แม่นครับ
เขาต้องเร่งขึ้นมาให้ให้สองพันอ๋อสองพัน
แม่นครับให้เลี้ยงรอบได้ตัวนี้แม่นครับ แม่นครับ แล้วก็ใช้เกียร์ตัว L เด้อ แม่นครับ มันจังซ่าถ้าใส่เกียร์เร็วมันอันตรายเวลาขึ้นเทรลเลอร์น่ะ
เกียร์เอล
ลองขึ้นตู้ด้วย
เจ L เจโร่ครับย่อมาจากโลซ่า
หนึ่งล้านเท่าไหร่ก็น้อง
ตัวนี้เงินสดเป็นล้านสี่
ล้านสี่ครับผม
ล้านสี่กว่ารถมันมีส่วนลงส่วนรถมันก็อยู่เหลือล้าน
ครับครับผม หนึ่งล้าน
เสียงมันออกได้บอลมีเทอร์โบ
นี่
เอาตัว เดี๋ยวมาเลยครับเดี๋ยวเลย เอาครับเอาเรื่องก่อนเออเอาไปอีก ลุกเลย เออนี่มา มาอีก เออ เดี๋ยว
เพิ่นเปิดตู้อะไรเนาะ
จองจังไดผู้นี้อันเฮงไปหางานเทิงไปเกี่ยวหญ้ากำลังมานี่ ได้แปดร้อย
หนึ่งล้านสี่แสนบาทครับผม
ร้อยเพื่อน
เงินสดครับ
นี่หน่อย
โอ้ยครับ
สิบกว่าปีอ่ะรถเกี่ยว
ใหม่ๆซิงๆเลยครับผมนี่ป้ายแดงยังเพิ่งได้แกะหยังอยู่ครับผม
ง่ายเดี๋ยว ง่ายรถมาก
บ่หน่อยครับตายอยู่ จากนั้นก็ลอยเศร้าคนเลยก็ลอยแก่
คือเจ้าของรถเพิ่นครับ
เด็กคนอยู่ประเทศ
รถคนคือกัน จะไปเสียงไว้ไปนั่น ขึ้นไปโลกเขาตู้ปากเก้าเลย
เขา เขานักหนักนี่ร่องนี่
เพิ่นพึ่งมาส่งฮอดครับ
บ่ได้หาเสียงเลย
นี่ครับบ่อนั่งครับบ่อนั่ง
นี่เป็นได้แบบของผมก็ดีเนี่ย
ออกมาจอยออกมาได้
สุดยอดครับ
ก็เปิดว่ะ
เดี๋ยว จะเอาโทรศัพท์
อุปกรณ์ต่างๆครับมันอธิบายแล้วครับผม
โอ้ย
แต่ว่าเกียร์นี่บ่ซับซ้อน เพราะว่าเป็น L N M H นี่ครับผม N R F ก็คือ สำหรับเกียร์บ่ซับซ้อนครับ แต่ว่าการโยก
ตัวเดียวเสื้อนี่บ่
มันชื่อมันชื่อเสือแถมรถเกี่ยวนะครับ
แค่ที่อันใหญ่เป็นทีมงานเราจะถามเขาคนเนาะ
รถเกี่ยวไปไหนมาซื้อได้ซื้อแต่เสือ
ขอถ่ายรูปนี้เรือบาทหลายๆคนก็ได้มากครับ
ล้านสี่ครับ เสื้อตัวละล้านสี่
มา
เอาหลายๆคนครับเพื่อนบ่ได้เป็นหนี้ดอก
มามา
ไม่ได้ทำหนีนะผู้หญิงได้รูปดอก
จับไปจับเอามาเอามาได้ล่ะ เอามาได้จอยจอยเข้ามาจอย เอามา
เอาไปจอย
จอยเข้ามา เข้ามาทางไหน
มาหลายๆคนพี่น้อง
หลายคนแน่พี่น้อง
หนึ่งสองเอาครับยกโป้เลยครับ
เอายกของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไทยไทยนี่คุณลุงนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไอ้โซ่ไอ้โซ่เปิดมันมาทายน้ำเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปผมจะถ่ายดอก
มานี่ผมจะได้ไหนนะ
เอามามาทายแล้วส่งไปน้ำแน่
โอ้ยเขามานี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาทางไหนเข้ามาเข้ามา
นี่บอโทรศัพท์เอามาแม่
ว่าก็จำอะไรมาจอย
หนึ่ง